การประกาศข่าวดีของพระ christ เจ้าเป็นบทบาทหน้าที่หลักของคริสตชนทุกคน ที่จะต้องร่วมกันสืบสานตามที่พระ christ เจ้าได้ทรงสั่งไว้ งานแพร่ธรรมในเขตลำปางนี้เป็นงานอภิบาลของสังฆมณฑลเชียงใหม่ ซึ่งปัจจุบันดำเนินงานโดยพระสงฆ์คณะปีเม่คณะธรรมทูตแห่งเมืองมิลาน
นี่ก็เป็นวัดลำปาง ที่เปิด ที่เริ่มต้นสี่สิบหกปีก่อนแล้ว โดย โรงเรียนอรุณไทย เวลานั้นก็มี คุณพ่อของมิสธรรมประเทศ ที่ก่อตั้งที่นี่ ซึ่งก็เป็นคุณพ่อกลาง ที่เดี๋ยวนี้อยู่ที่กำแพงเพชร ในเป้าหมายแรกก็เขาช่วยเด็ก ที่ไม่มีโอกาสเรียนให้รับการศึกษา แล้วก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ของกิจกรรมต่างๆของการแพร่ธรรมและของกิจกรรมทั้งหมดที่วัดทำอยู่
งานแพร่ธรรมในเขตลำปางได้เริ่มขยายเข้าสู่หมู่บ้านในชนบทนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โดยพระสงฆ์คณะปีเม่ร่วมกับครูคำสอนได้บุกเบิกงานแพร่ธรรมสู่หมู่บ้านที่ห่างไกลยากจนและด้อยโอกาส ดังนั้นจึงเกิดแนวความคิดที่จะปรับปรุงสถานที่บริเวณวัด ด้วยการสร้างศูนย์เพื่อรองรับงานอภิบาลที่กำลังขยายตัวขึ้น โดยจุดเริ่มต้นความคิดของการสร้างศูนย์นี้ เริ่มจากความคิดของพระสังฆราชโรเบิร์ต รัฐบำรุงตระกูล อดีตประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ ได้เห็นสมควรให้เขตลำปาง มีศูนย์เพื่อเป็นสถานที่ฝึกครูคำสอน หัวหน้าหมู่บ้าน และเพื่อใช้เป็นที่จัดกิจกรรมของวัด ทั้งยังได้มอบหน้าที่ให้คุณพ่อเจ้าวัด catholic ลำปาง หรือวัดแม่พระประจักษ์เมืองลูร์ดเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างและดำเนินกิจกรรมต่างๆ และเรียกชื่อศูนย์แห่งนี้ว่า ศูนย์อภิบาลสัตบุรุษแม่พระปฏิสนธินิรมลลำปาง ลักษณะการทำงานแพร่ธรรมของเขตลำปางนี้ จะเน้นการทำงานประสานและร่วมมือกันระหว่างพระสงฆ์และฆราวาสที่อาสาสมัครมาช่วยงาน ดังนั้นครูคำสอนจึงเป็นฆราวาสอาสาสมัครที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินงานแพร่ธรรม ช่วยสอนคำสอน และเป็นผู้ประสานงานระหว่างชาวบ้านที่ยากจนด้อยโอกาสกับพระสงฆ์
เราทำงานร่วมมือกับ ครูคำสอนซึ่งเป็นในงานของเราเราถือว่าเป็นผู้สำคัญมากนะครับเราทำงานกับ อีสานคนเมืองคนเมืองมีเยอะ แล้วก็เผ่าเย้า เผ่าอาคาเผ่าละหูนะครับ เผ่าปากยอหรือคาเรียนะครับ ในเขตวัดของเราครับเพราะฉะนั้นต้องมีครูคำสอนที่จะช่วย อันที่ไปกับเราต้องเป็นล่ามหรือต้องเขาไปสอนเองนะครับเพราะเราไปทุกหมู่บ้านไม่ได้ครับเราบางหมู่บ้านไป ปีละสองสามครั้งนะครับแค่นี้นะครับ แต่ว่า ครูคำสอนเป็นหลักในการในงานของเรานะครับเป็นหลัก ถ้าไม่มีครูคำสอนทำอะไรไม่ได้นะครับ
ก็เรื่องสำคัญที่สุดในการทำงานแบบนี้เพราะเป็นหลายเผ่า เขาจำเป็นมีครูคำสอน ซึ่งก็ พ่อได้เน้นตลอดเวลาการ เตรียม การอบรมครูคำสอน เพราะจริงๆก็มีอุปสรรคในด้านภาษา ก็เข้าใจภาษาไทยไม่มากแล้วก็ จำเป็นมีแต่ละเผ่าครูคำสอนสักสองคนสามคนที่สามารถ ใช้ภาษาของเขาและ รู้ภาษาไทยด้วย
ครูคำสอนที่มาช่วยงานของพ่อเจ้าวัดมีสองประเภท คือครูคำสอนไม่เต็มเวลา คือจะมาช่วยสอนคำสอนในช่วงเวลาที่ว่างจากงานเพาะปลูกและเก็บเกี่ยว อีกประเภทหนึ่งคือครูคำสอนเต็มเวลา จะช่วยคุณพ่อเจ้าวัดสอนคำสอนตามหมู่บ้านต่างๆ ซึ่งแต่ละคนจะรับผิดชอบคนละหลายหมู่บ้าน
ครูคำสอนที่อยู่ในเขตนี้เขาเป็นครูคำสอนที่ ค่อยๆสร้างขึ้นมากว่าเป็นชาวบ้านธรรมดา ที่ สนใจศาสนาที่แสดง กระตือรือร้นในศาสนามากกว่าเพื่อนแล้วก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้นำสวดก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความรับผิดชอบอาจจะได้รับผิดชอบหนึ่งหมู่บ้านสองหมู่บ้านสามหมู่บ้าน
ศูนย์อภิบาลสัตบุรุษแม่พระปฏิสนธินิรมล จึงให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความรู้ ความเชื่อ และความศรัทธาให้กับครูคำสอน โดยในแต่ละเดือน ครูคำสอนทั้งสองกลุ่มจะมาพบปะกันที่ศูนย์ สองถึงสาม วัน เพื่อเข้ารับการอบรม เพิ่มพูนความรู้ด้านศาสนา และยังเป็นโอกาสได้สวดภาวนาฟื้นฟูจิตใจร่วมกัน
เราก็ต้อง อบรมตลอด อย่างน้อยเดือนละครั้งสองวันเต็ม อบรมปะคัมภีร์ อบรมข้อคำสอน แล้วก็ อบรมในด้าน spirituality ก็ครูคำสอนแบบนี้ก็ ได้ผลในการงานเพราะเขาอยู่กับประชาชนและเป็นคนของประชาชนและสามารถอยู่ในหมู่บ้านได้
ในในกลุ่มครูคำสอนบางทีเราจัดอบรมแบบนี้ครับ สองสามวันสำหรับครูสอนคำสอนที่ ยังต้อง ยังไม่ ความรู้ยัง ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็มีมีสอนคำสอนที่เป็นหลัก ฐานครับให้เขา และ อีกสองสามวันสำหรับ ครูคำสอนที่รู้เรื่องรู้เป็นครูคำสอนนานมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเราได้เน้นเรื่องเรื่องวจนะพิธีกรรม สอนให้เขาสามารถนำ วจนะพิธีกรรมในหมู่บ้านถ้าเกิดว่าพ่อไป ไปไม่ได้และส่วนใหญ่ก็ <laughs> เราไปทุกหมู่บ้านไม่ได้นะครับ ให้เขาสามารถนี่หน่อยนามการสวดดีนะครับ ยังดียังยังเหมาะสมนะครับเนาะให้เขาให้ให้สัตบุรุษให้คริสตชนมีความรู้สึกว่าโอ้พอไม่อยู่แต่ว่าเราอยู่รวมกันในนามของพระเป็นเจ้าเหมือนกันนะครับเนาะ พิธีกรรมออกดีนะครับอย่าง
การแสดงความรัก ความเมตตา และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ เป็นวิถีปฏิบัติที่สำคัญที่เป็นการประกาศความรัก ความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นแนววิถีการทำงานแพร่ธรรมของคุณพ่อจะเน้นย้ำ ทั้งยังได้ถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัตินี้ไว้ให้กับครูคำสอนทุกคน
ที่พ่อบอกให้ครูคำสอนตลอดเวลาที่ เข้าในหมู่บ้านรู้อยู่นานแล้ว เราต้องแสดงความสนใจให้คนที่ต่ำต้อยที่สุดไปก่อน ไม่ต้องคิดว่าติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ร่วมไปได้งานนี้ก็ผิด ต้องเริ่มจากผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดเลยไม่ต้องแปลกใจ ถ้าคนที่เข้าก่อนเขาจะเป็นคนชนที่สุด แล้วถ้าคนชนที่สุดก็เขาคนนู้นก็จะตามมาอันนี้มีตัวอย่างชัดเลยที่เกิดขึ้นแบบนี้ตลอด เกิดขึ้นแบบนี้ตลอด แล้วก็ตอนนับถือบุคคลเข้าเป็นเพื่อนของเขา ต้องนั่งคุยอะไรบ้างไม่ต้องทุนชาววนะไม่ต้องแสดงว่าตัวเองใหญ่กว่าเขา ไม่ว่าต้องเป็นอาชีพของรับใช้จริงๆ ซึ่งก็สิ่งที่พระวรสารบอกก็เป็นความจริงครูการสอนต้องเป็นแบบจุบปะบานก็ต้องดูแลทุกอย่าง <laughs> ต้องดูแลทุกอย่าง เอ่อเป็นเพราะชาวบ้านก็ขาดที่พึ่งไม่รู้ทำอะไร บางครั้ง ภาวะของสังคมที่เราอยู่ก็โดนหลอกบ้าง โดยเฉพาะคนที่ไม่มี ไม่มีกำลังคนที่ยากจนก็ ต้องมี คนที่ช่วยเขา ให้ ให้ นั่นช่วยเขาในหลายหลายกรณีของชีวิตที่ตัวเองไม่รู้จะทำอะไร ก็โดนแกล้งบ้างโดน หลอกบ้างมีทุกอย่าง แล้วก็ถ้าคนหนึ่งสอนศาสนาก็ต้องสนใจชีวิตความเป็นจริงของชาวบ้าน โดยสนใจชีวิตความเป็นจริงของชาวบ้านก็ คำสอนก็เปลี่ยนเป็นความจริงในการปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงแต่ ข้อสอนรู้ว่าข้อสอนก็เปลี่ยนเป็นความจริงในการปฏิบัติ
จุดเน้นย้ำของการเป็นครูคำสอนที่คุณพ่อมักจะเน้นเสมอๆนั่นก็คือการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี หมั่นสวดภาวนาสม่ำเสมอ และมีชีวิตภายในที่สนิทแนบแน่นกับองค์พระ christ เจ้า เพื่อให้การทำงานนั้นมีพลังของพระ christ เจ้าและดำเนินงานด้วยการนำขององค์พระจิตเจ้าเป็นสำคัญ ดังนั้นแม้การดำเนินงานต่างๆจะพบปัญหาอุปสรรคมากมายสักเพียงใด แต่ด้วยการทำงานอย่างเอาใจใส่และด้วยความรักความไว้วางใจและมีความหวังในองค์พระ christ เจ้า ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเหล่านั้นก็ได้รับการแก้ไขเสมอไป
ให้ครูคำสอนก็เข้าใจว่า สิ่งที่เราสอนให้คนอื่น ก็เป็น สิ่งที่สำคัญ ที่สุดสำหรับชีวิตของมนุษย์เรา แต่เราสามารถให้ คนหนึ่งมีความเชื่อ เหมือนกันกับเราได้ช่วยเขามากที่สุดมากกว่าเราจะให้เงินเป็นล้านให้เขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะให้ไฟโลกนี้ก็เป็นของโลกนี้ในสุดท้าย แต่ถ้าเขามีแสงสว่างแห่งความเชื่ออันนี้เขาจะมีความสุข และจะมีสวรรค์เป็นมรดก ต้องเขาใช้ลึกในข้อนี้แหละ แล้วก็เขาจะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด